CTW Cargo Channel ช่องที่ให้ความรู้ด้านการขนส่ง และสั่งสินค้าจากประเทศจีน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CTW Cargo Channel ช่องที่ให้ความรู้ด้านการขนส่งและสั่งสินค้าจากประเทศจีนนะครับ ผมชื่อสิงหา วันนี้ผมจะขอพาทุกท่านมาเดินตลาดที่ชื่อว่าว่านหลิงนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ขายสินค้ารวมๆกันนะครับ มันจะมีสินค้าหลายๆชนิดเลย ที่หลักๆคือ gift shop นะครับ ของเล่นของตกแต่งบ้าน แล้วก็สินค้าอย่างอื่นด้วยนะครับ ซึ่งมันมี หลายอย่างนะครับ สินค้าหลากหลายมากมาย เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูรายละเอียดกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูว่าของอ่ะมีอะไรบ้างครับ มันจะมีขายหลากหลายชนิดนะครับ อ๋อ นี่ที่เป็นตุ๊กตามันก็น่ารักดีนะครับ เราลองเข้าไปดูดีกว่า โอ้ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกการ์ตูนนะครับ แบบถ้วยก็มีครับ เนี่ย这种拿货多少钱？
那种南货六块。
แบบนี้ราคาหกหยวนนะครับ ตลาดที่นี่ทั้งขายส่งแล้วก็บางร้านเขาก็ขายปลีกด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าขายปลีกเขาก็ต้องเอาราคาแพงหน่อยครับ แต่เมื่อกี้ราคาที่เขาเสนอมาคือราคาส่งนะครับ อ๋อคุณลูกค้าเห็นไหมครับ ถ้าเขาใส่อยู่ ในกลางแบบนี้ก็จะเป็นแบบขายถูกๆหน่อยครับ ตอนนี้เราก็มาเจอร้านที่ขายพวก อ๋อของเล่นนะครับ เหมือนเครื่องบินนะ เด็กๆชายน่าจะชอบนะรถถัง 你们这种批多少？
嗯，
这种批发多少？
批发，批发的吗？
对。
这种你要多少个传统批发？
是按件来卖的吗？
我们十个起。
那你就报一下十个的价格，
嗯，
报一下十个的价格。
十个的价。
ที่นี่เขาว่าจะขายสิบชิ้นขึ้นไปนะครับ แต่ร้านนี้ของเล่นจะเหมาะกับเด็กชายมากกว่าครับ เออเมื่อกี้เราถามราคาไปเขายังไม่ได้ตอบมานะครับเขาเช็คราคาอยู่ อันนี้จะสำหรับเด็กที่ชอบเล่นดนตรีนะครับ อ่าอันนี้มันจะเก็บง่ายแล้วก็เสียงก็เพราะดีครับ อืม ฝั่งนี้ก็เป็นพวงกุญแจเหมือนกันนะครับ อืมหลากหลากหลายชนิดเลยครับ แล้วก็มีกรอบใส่รูปด้วยครับ ลูกค้าเห็นไหมครับนี่เสื้อผ้าก็ยังมีแล้วก็ นี่ ร่มก็มีครับ นาฬิกาก็มี อ๋อ อันนี้สำหรับเด็กเอาไปวาดรูปอ่ะมันจะโอเคนะครับ ร้านขายอ่ะ ร้านค้านี่เขาเขียนราคาพิเศษมานะครับนี่สี่สิบห้าหยวน อันนี้ยี่สิบสองอ่ายี่สิบห้าหยวนนะครับ
买东西是要买自己喜欢的，
โอ้ นี่ เครื่องประดับก็มีครับ
不会褪色。盒子里呃没有。那个是下面有，看下面。
没有这种小盒子吗？
盒子呃门口那里有一家。门口进来。
เครื่องประดับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจอ่ะก็ มาสั่งได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกที่หนึ่งอ่ะมันจะเฉพาะขายเครื่องประดับนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะค่อยๆอัปเดต โอ้โหตอนนี้เรามาถึงร้านที่ขายขวดน้ำนะครับ แก้วน้ำเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยมีลูกค้ามาสอบถามว่า เออแบบนี้แบบนี้มีขายไหม แต่ว่า เออ เราลองถามว่ามีแบบไหนบ้างไหม อืม เนี่ย这种怎么卖？
啊，二十五一个，
批发价啊。
批发价，批发价十四。
อืมอันนี้ส่งสิบสี่หยวนนะครับ是要一件起拿吗？
啊，十二个起来，
哦，
一个十二，
十二个就是一件装的吗？
一一件七十二个，一一大件，一小盒十二个。
อ๋อ อ๋อสั่งแค่สิบสองชิ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าลังหนึ่งที่เขามีคือเจ็ดสิบสองชิ้นครับ ตัวเป็ดก็น่ารักดีนะครับ อืม แต่ว่าแก้วน้ำเนี่ยผมรู้สึกน่ารักนะครับสำหรับเด็กๆอ่ะ ตัวเป็ดมันก็น่ารักดี这种卖多少？
款批发十三。
อ๋อสิบสามหยวนนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่ามีโควิดนะครับ คนมาเดินไม่ค่อยเยอะมาก เอ่อเวลาเข้ามาก็ต้องสแกน เอ่อต้องตรวจสอบบ้างถึงจะเข้ามาได้นะครับ ร้านนี้จะขายกระจกครับ โอ้กระจกแบบนี้มันก็เก็บง่ายเนาะ这种镜子怎么卖？
你是要一个还是要
啊，不是，大货多少？
这个大货啊？对，四块八。
四块八。
你大货是
是要一盒一盒的拿吗？
一盒，你只是十二个，我们这里一件是二百八十八。你说我我报给你的就是呃二百八十八一箱的那个数量，
อ๋อ二百四十八个。
二百八十八，
อ๋อ
四块八一件。
อันนี้ราคา สี่จุดแปด หยวนนะครับ เพราะว่าต้องสั่งเป็นลังนะครับ ลังหนึ่งอาจจะมี สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้นครับ
但是如果你要一盒，不是这个价。这个是我们卖的很很好报，这两个很好。
แต่ว่ากล่องหนึ่งอาจจะมี สิบสอง ชิ้นนะครับ โอ้โห ตอนนี้เราเจอร้านพัดลมด้วยนะครับ เมืองไทยอากาศก็ร้อนเนาะ ที่นี่จะมีพัดลมหลายแบบให้เลือกนะครับ อันนี้แบบใหญ่ โอ้โห หิ้วได้เลยนะครับ ถือได้เลย เวลาไปไหนก็สะดวก แต่อันนี้อาจจะใหญ่ไปนิดนึง แบบขนาดเล็กก็มีนะครับ แบบนี้ ใช้แบตเตอรี่ครับ โอ้โห มีหลายแบบหลายขนาดเลยครับ แบบนี้ก็หนีบได้ อ่าฮะ แบบนี้ก็มีเหมือนเราก็เป็นพัดลมขนาดเล็กครับ แบบกลมก็มีแบบตั้งก็มีแบบหนีบก็มีนะครับ แล้วแต่คนลูกค้าชอบนะครับ แล้วก็หลายขนาดด้วย ขนาดเล็กกลางใหญ่ก็มีหมด เฮ้ย 你好，你这种怎么卖的？
八十一个，
P 八十吗？
要多少？需要
嗯，一箱有多少个？
一箱二十四个，
一箱的价格。
五十六。
อันนี้ราคาห้าสิบหกหยวนนะครับ ลังหนึ่งอ่ะมีสิบสองชิ้นนะครับ อ่ะ谢谢โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นบนด้วยนะครับ ข้างบนยังมีสินค้าอื่นด้วยครับ โอเค คุณลูกค้าตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองกันครับ โอ้โห พอขึ้นมาเราก็เจอแบบ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยครับ อ๋อ ตัวใหญ่มาก นี่ก็เป็นร้านของเล่นนะครับ
要不然怎么看一下？
อันนี้ก็ร้านของเล่นเหมือนกันครับ อ๋อ เสื้อผ้าก็มีครับ ชุดชั้นใน เครื่องประดับ อ๋อเมื่อก่อนอ่ะเคยมีลูกค้าคนไทยหลายๆคนอ่ะสอบถามว่าเอ่อของใช้ไฟฟ้านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า วันนี้จะพามาดูกันนะครับร้านนี้จะมีขายเยอะๆนะครับ ตัวมีดนะครับ อืม อันนี้จะเป็นชามแล้วก็ แต่ตัวมีดแถวนี้ก็ใส่อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก็สำหรับใน ใช้ในห้องครัวครับ อันนี้จะเป็นเครื่องชง ชงน้ำแล้วก็ชงกาแฟครับ ร้านนี้พัดลมก็มีแก้วก็มีนะครับ อันนี้ขวดแก้วก็มีเยอะครับ เป่าพัดลม แก้วน้ำนะครับ เมื่อก่อนก็เคยมีลูกค้าสนใจ แก้วน้ำแบบนี้นะครับ这个价格多少？
拿货还是买？
拿货。
拿货吗？
对。
三十六。
ราคาสามสิบหกหยวนครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจจะติดต่อหรือสั่งของยังไงก็แอดไลน์ของเราได้นะครับ อันนี้ยังมีชามอาหารด้วยครับ อ๋อนี่ชามเป็นชุดเลย น่ารักมากสำหรับเด็กๆนะครับ ตัวเป็ดตัวมันตัวคิตตี้ตัวแมวครับ โดเรมอนก็มีครับ โอเคเราไปดูอย่างอื่นกันครับ อืมชามก็เยอะนะครับ โอ้โหร้านนี้ก็ขายขวดน้ำเยอะเหมือนกันครับ
看一下。
好的，等一下。อืมคุณลูกค้าดูได้เลยครับ มันจะมีแก้วน้ำแล้วก็ถ้วยชามพวกนี้มีหมดนะครับ เก็บอุ่นเอ่อเก็บความร้อนได้ครับ
不录像哦。
ตอนนี้อ่ะทางเรามีบริการ จี ทู จี ด้วยนะครับ อ่าก็คือว่าถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจสินค้าในตลาดอย่างเช่นที่เราเห็นมาแล้ว ถ้าท่านคนไหนสนใจว่าเออถ้าผมอยากจะสั่งของต้องสั่งยังไงนะครับ อันนี้ก็ง่ายก็ติดต่อทางเมืองไทยเราได้นะครับ แอดไลน์ของเราติดต่อ CTW CARGO ที่เมืองไทย แล้วก็เอ่อบอกว่าจะจองไกด์เอ่อจองไกด์ที่จีนนะเพราะว่าเราที่จีนออฟฟิศจีนนะเราจะมีไกด์ให้จองนะครับ ว่าเออจองไกด์ที่นี้แล้วก็เดินตลาดออนไลน์ได้ครับโอ้โหนี่ตุ๊กตาเนี่ยพวงกุญแจสำหรับเด็กๆนะครับ ก็น่ารักดี ตัวใหญ่ก็มีครับ อันนี้สำหรับเด็กหญิงน่าจะชอบเนาะเอ๊ะอันนี้เขาเขาขายแบบตัดสต็อกนะครับ คู่ละสิบหยวนครับ ตอนนี้อาจจะมี ลูกค้าบางคนอยากจะถามว่า เออของตกแต่งบ้านอยู่ตรงไหนบ้างโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเลยครับ โอเคครับตอนนี้เรามาดูของตกแต่งบ้านกันนะครับ โอ้โหร้านนี้ก็มี แบบตกแต่งเยอะเลยนะครับ ตัวกวางทั้งโชว์ได้แล้วก็ใส่ ขวดเหล้าก็ได้นะครับ หลากหลายเลยครับน่าดูมากครับ เอาไว้โชว์ที่ห้องนอนหรือโชว์ที่ ใส่บนโต๊ะ ในบ้านได้หมดครับ หรือใส่ที่บางคนอาจจะใส่ที่ออฟฟิศก็แล้วแต่ <laughs> ก็ใส่ได้ครับ นี่เหมือนตัวมือจับตัวกลมๆนี่ อืมตัวช้าง ตัวเสือก็มีนะครับเสือแบบน่ารักน่ารัก เหมือนเป็นหยกแต่ไม่ใช่หยกนะครับ หมุนได้ด้วย คนจีนนั้นส่วนใหญ่จะถือว่าอันนี้เอาไว้โต๊ะเอาไว้ตั้งอ่ะ คือ เอ่อรับเงินรับทองนะครับ อืมวัวทองเนี่ยนะครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าอันนี้มันสวยก็แอดไลน์ของเราได้เลยนะครับ ร้านนี้ก็มีเหมือนกัน อันนี้คือแบบใหญ่เลยนะครับ ตัวช้างก็ใหญ่กวางก็เป็นตัวใหญ่เลย
你好，你们看一下，这是纯铜的，
嗯，都是铜的是吧？
纯铜的。
อืม นั่นครับบอกว่าของเขาส่วนจะเป็นทองแดงหมดนะครับ โอ้โหเยอะมากเลยครับ วัสดุเป็นทองนะครับทองแดง ตัวม้าก็ดูดี อืม ที่นี่ก็ขายแบบราคาพิเศษนะครับ
看一下，
这种卖多少？
这个看一下，看这条，两百块，
อ๋อ
这可以撞天道酬勤。
อันนี้สองร้อยหยวนนะครับ
有礼盒的送礼自用都可以啊，放在办公台面，擦笔。
อ๋อ อันนี้เขาว่าเอาไว้ตั้งที่ออฟฟิศก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ปากกาได้ หมุนได้ด้วยครับ มันก็ดูดีครับ
这个是卡在上面的平安扣，
可以拿出来吗？
可以的。呃，哎，
<laughs> 这个多少钱呢？
这个两百八十八。
两百สองร้อยแปดสิบแปดครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือเนี่ยหมายถึงว่า อ่าเป็นครูนะครับ
也可以当笔筒的。
ในช่องนี้ก็ใส่ปากกาได้นะครับ ส่วนใหญ่อันนี้มันจะเป็นส่งให้ครูอาจารย์นะครับ โอ้อันนี้
里面的是一些比较高档。
อันนี้มันจะหรูหราหน่อยนะครับ เป็นถ้วยชามที่แบบ ราคาสูงครับ อ๋อมาที่นี่เราเจอร้านไม้นะครับ ร้านไม้นี่ก็มีหลายๆชนิดนะครับ บางที่ร้านกาแฟโบราณโบราณหน่อยก็ชอบใช้ไม้แบบนี้เอาไปตั้งครับ อืม นี่เป็นแบบสไตล์เก่าๆนี่รถ โอ้ร้านนี้ติดขายราคาพิเศษหมดเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้สี่ร้อยแปดสิบหยวน อันนี้หนึ่งร้อยสิบนี่ก็คือราคาที่เขาเขียนราคาพิเศษหมดเลยครับ โอเค อันนี้ ร้านนาฬิกานะครับ นาฬิกามันก็มีหลายอย่างแบบใหญ่ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเวลามีจำกัดอ่ะวันนี้อ่ะผมก็พาคุณลูกค้ามาเดินดูได้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณลูกค้าอยากอยากจะ ดูตลาดอื่นด้วยอย่าลืมติดตามเรานะครับ เมื่อก่อนเราก็เคยพาไปตลาดกระเป๋าตลาดเสื้อผ้า แล้วก็วันนี้เรามาดูวันเล้งนะครับมีสินค้าหลายๆชนิดรวมกันถ้าสนใจอย่างอื่นนะ อย่าลืมติดตามเรานะครับเราจะมีอัปเดตต่อไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ